เอาแล้วล่ะค่ะ มีคนเจอแบงค์ธิติกับพิมฐาอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่ จุดนี้กลิ่นรักแรงมากๆเลยละจ้า มีข่าวเมาท์มอยกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ฝั่งของพระเอกวัยรุ่น อย่างแบงค์ธิติมหาโยธารักษ์ เลิกกันกับแฟนนอกวงการค่ะ ว่ากันด้วยสาเหตุเพราะแอบกุ๊กกิ๊กนอกจอกันกับสาวแบ๊วอย่างพิมฐาฐานิดา มานะเลิศเรืองกุล หลังเคยร่วมงานกันในรายการวาไรตี้รายการหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ออกมาปฏิเสธแล้วแหละค่ะว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น แต่ล่าสุดแล้วดูเหมือนว่าเรื่องนี้ชักจะมีกลิ่นหวานๆแล้วแหละค่ะและความหวานที่ว่านี้ก็ไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่ หลังเพจดังได้ออกมาเมาท์มอย เปิดเผยข้อมูลเด็ดจากแหล่งข่าวชาวเน็ตรายหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าบังเอิญเจอกับแบงค์และพิมฐาอยู่ด้วยกันจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมๆกับเพื่อนและครอบครัวของฝ่ายชาย งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาทั้งคู่นั้นไปด้วยกันในฐานะอะไร เพื่อนสนิทหรือกุ๊กกิ๊กกันจริง คงต้องรอฟังคำตอบจากทั้งคู่อีกทีค่ะ แต่ที่แน่ๆสนิทกันมากๆ ชัวร์ป๊าบจ้า